แม่ แม่จะมีคนมาเจาะพื้นบ้านแล้ว
ฮะเจาะพื้น เจ้าแม่คะ หมู่บ้านเราจะเป็นยังไงมั่งเจ้าคะ
เดี๋ยวจัดการ หายนะ
ไม่หายหรอกครับ การขุดเจาะหาแหล่งพลังงานไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว เพราะกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกำกับดูแลควบคุมด้วยมาตรฐานระดับสากล ตั้งแต่การสำรวจ ขุดเจาะ ผลิตและการขนส่งที่เป็นมิตรกับชุมชนและสิ่งแวดล้อม แถมรายได้ที่รัฐได้มายังกลับคืนสู่ชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ถึงตุ๊กแกจะห้อยหัวก็ไม่ต้องกลัว เพราะกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติจะปรับกังวลเปลี่ยนหายนะ
ให้หายแล้วนะ
กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน